สายไฟตลาดใหม่สะแลนพี่น้องเอ้ย สาง ฐานาแดงคาบุก ติดกับ เลียบ รั้วนะครับ ของอ่า ชายแดนลาวไทย ลูกศิษย์จารย์หน่วยไปแล้ว ตรงนี้มันเป็นสางเก่าสางเก็บสินค้าของภาษีเก่านะครับผม ก่อนจะมาเป็นสางอ่า ท่านาแล้งสางเก็บสินค้านะครับของอ่า สางท่านาแล้ง แต่ตอนนี้เป็นอ่าบริษัทดวงดีก่อสร้างขอทางนะครับมาสัมปทานแล้วมา สร้างเป็นอ่า ตลาด แห่งใหม่ที่ว่า ติดอยู่กับหน้าลานตมฝั่งลาว นะครับเนาะ แต่ก่อนจะเป็นบ่อนอ่าเก็บ สินค้าของสางท่านาแล้งเนาะ แล้วก็สางเก็บเครื่องของภาษี เราแนมออกไปทาง ทางเบื้องหน้านะจะเป็นตู้ประกันภัยเด่นชะดายอยู่หน้า หน้าลานเนาะพี่น้อง นี่จะเป็นอ่าเป็นลานเนาะ เป็นลานเก็บ อ่าธรรมเนียม จ้ำบัตร ออกเข้า ต่างประเทศเนาะ เข้ามานี่ก็สิเป็นอ่าเป็นตลาดโลดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่นสร้างใหม่เนาะเพิ่นสร้าง อ่าหันเปลี่ยนมาเป็นตลาดอยู่กับอ่าติดกับลานเนาะตลาด ขายทุกอย่าง เนาะ อ่าผู้ใดที่ว่าสนใจ ที่ว่าลงมาเที่ยวเนาะก็มาเบิ่งว่า ในต่อหน้าว่ามันสิเป็นจั่งใด สิเป็นตลาดได้จักเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางช่างไฟ อ่าฟ้าในตำนานกับทีมงานนี่ก็ อ่ามาขึ้นตาข่ายเนาะมาขึ้นตาข่าย ไฟฟ้า แล้วก็เพื่อติดหลอกไฟหลอกฟืนแล้วก็ทุกอย่างเนาะ ตอนนี้เขาก็กำลังลงมือ อ่าหลอกไฟเนาะคาดว่าอีกประมาณ อ่า กลางเดือนเนาะกลางเดือนหากช่างไฟฟ้าจักสิทันบ่ทัน <laughs> เพราะว่า อ่า มันซักช้าเนาะนำเครื่องที่ว่านำเข้ามาติดตั้ง ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ ทุกๆท่านขอบใจหลายๆเด้อ